สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับลาล่านะคะ วันนี้ลาล่าจะพาเพื่อนๆมาฝึกท่านอนนะคะ มีคนขอมาสำหรับคนที่ มีอาการวิงเวียนหน้ามืดนะคะ บางคนก็เป็นความดันนะคะ ก้มเงยแล้วจะรู้สึกว่าหน้ามืดนะคะ ก็เดี๋ยวลาล่าฝึก เป็นชุดนี้ให้แล้วกันนะคะ นอนเลยค่ะ นอนให้หัวเข่าชิดกัน เปิดปลายเท้ากว้างประมาณเสื่อค่ะ มือขวาอยู่ที่สะดือมือซ้ายอยู่หัวใจนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ ค่อยๆนะคะ เตรียมความพร้อมก่อนการฝึกนะคะ แล้วค่อยๆขยับเท้าค่ะ เหยียดออกไปด้านหน้านะคะ นอนเท้าชิดกันนะคะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นไปค่ะ ด้านบนเลยค่ะ เหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ วาดแขน ลงมาข้างลำตัวนะคะ เดี๋ยวทำแบบนี้อีก2รอบค่ะ หายใจเข้านะคะ จะเอามือประกบกันแบบนี้ก็ได้นะคะ หายใจเข้ายืดไหล่นะคะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆวาดแขนลงมานะคะ ท่านี้เป็นท่าจัดกระดูกหลังด้วยนะ หายใจเข้าค่ะ วาดแขนขึ้นด้านบนค่ะ มือพนมเลยก็ได้นะคะ ดึงไหล่ยกขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆวาดแขนลงมา หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆนะคะ เปิดปลายเท้ากว้างประมาณสะโพกนอนสบายๆ หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นด้านบนศีรษะเลยค่ะ และหายใจออกลดแขนลงช้าๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขึ้นนะคะ เหนือศีรษะเลยค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆลดแขนลงนะคะ ท่านี้ได้คอบ่าไหล่นะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกแขนขึ้นนะคะ เหนือศีรษะทั้งสองข้างเลย และหายใจออกค่ะ ค่อยๆลดแขนลงมาข้างลำตัวค่ะ จากนั้นค่อยๆนะคะ นำเท้าชิดกันนะคะ หายใจเข้านะคะ ยกขาขวา พับเข่ามือกอดค่ะ หายใจออกเขม่าท้องค่ะ แล้วกดขาเข้ามาให้ใกล้ตัวนะคะ เบี่ยงมาทางใต้รักแร้ด้านขวาได้เลยค่ะ ไม่ต้องยกศีรษะขึ้นมานะคะ หายใจเข้ายกขาขึ้นตรง และหายใจออกลดขาลงให้เฟิร์มท้องลงมาด้วยนะคะ ช้าๆ เปลี่ยนข้างนะคะ หายใจเข้ายกขาด้านซ้ายขึ้นมาค่ะ พับเข่านะคะ มือกอด หายใจออกเขม่าท้องแล้วกดเข่าเข้ามาให้ใกล้ตัวเบี่ยงมาทางรักแร้ด้านซ้ายนะคะ หายใจเข้ายกขาขึ้นนะคะ กลับตรงกลาง และหายใจออกนะคะ ค่อยๆลดขาลงเฟิร์มท้องไว้เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปหายใจเข้ายกขาสองข้างขึ้นมานะคะ ให้ยกทีละข้างนะ พับเข่ามือกอดเลยค่ะ หายใจออกนะคะ เขม่าท้องแล้วกดเข่าเข้ามาให้หลังล่างเบียดลงไปกับเสื่อนะคะ ไม่ต้องยกศีรษะนะ ยกสองขาขึ้นหายใจเข้ากลับตรงกลาง และหายใจออกลดขาลงทีละข้างนะคะ เฟิร์มหน้าท้องด้วย ช้าๆค่ะ ไม่ต้องรีบ หลังจากนั้นยกขาขวาขึ้นมาค่ะ มือจับที่หลังขาตรงไหนก็ได้นะคะ เขม่าท้องนะคะ ยกศีรษะขึ้นมาค่ะ กอดเข่าเข้ามาให้ใกล้ตัวเลย วางหลังลงหายใจเข้า และหายใจออกลดขาลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ มือกอดเลยค่ะ จับไปด้านหลังเลยนะคะ เขม่าท้องแล้วก็กดขาเข้ามาให้ใกล้ตัวค่ะ วางหลังลงหายใจเข้าลึก และหายใจออกลดขาลงช้าๆค่ะ ค่อยๆนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกขาทีละข้างขึ้นมานะคะ มือจับไว้ที่หลังขาเลย จับให้ถนัดถนัดเขม่าท้องแล้วยกศีรษะขึ้นมากดเข่าเข้ามาให้ใกล้หน้าผากเท่าที่ไหวพอนะ วางหลังลงหายใจเข้าค่ะ และหายใจออกเช่นเดิมค่ะ วางขาลงทีละข้างเฟิร์มหน้าท้องนะคะ ทีนี้ชันเข่าขึ้นมาสองข้างค่ะ เปิดปลายเท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ มือกดที่พื้นให้ปลายนิ้วมืออยู่ใกล้ๆส้นเท้าเรายกสะโพกขึ้นค้างท่านิดนึงค่ะ ค้างท่าหายใจปกตินะคะ บีบต้นขาเข้าหากันนิดนึง แล้วค่อยๆลดลงค่ะ ขอแบบนี้อีก2รอบนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกสะโพกขึ้นมาค่ะ พอยกสะโพกขึ้นแล้วค้างท่านะคะ หายใจเลยค่ะ ระหว่างค้างท่าหายใจเข้าออกปกติเลยค่ะ ค่อยๆหย่อนสะโพกลงนะคะ อีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกสะโพกขึ้น และหายใจออกค่ะ ค่อยๆหย่อนสะโพกลงค่ะ แล้วเหยียดขาออกไปด้านหน้านะคะ ทั้งสองข้างเลย กางแขนระดับไหล่นะคะ คว่ำฝ่ามือไว้ก็ได้ค่ะ งอนะคะ เข่าขวา ปลายเท้าขวาแตะที่เหนือหัวเข่าซ้าย หายใจเข้าลึกหนึ่งทีก่อน แล้วหายใจออกค่ะ twist บิดไปทางด้านขวา หันหน้าไปทางด้านขวาสิบิดไปทางด้านซ้าย พูดผิดจนได้ หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ และหายใจออกลดขาลงนะคะ คนที่ฝึกใหม่ไม่ต้องตกใจนะคะลาล่าพูดผิดทุกคลิป ทีนี้เอาขาซ้ายค่ะ เท้าซ้ายแตะไว้ที่หัวเข่าขวาหายใจเข้าก่อน และหายใจออกบิดไปด้านขวาค่ะ หันหน้าไปทางด้านซ้าย ระหว่างค้างท่าหายใจเข้าออกปกตินะคะ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลางค่ะ และหายใจออกค่ะ ค่อยๆลดขาลงค่ะ เอามือกดพื้นนะคะ วางมือไว้ข้างลำตัว พับขาด้านขวา เอามือซ้ายเกี่ยวเท้าขวาไว้ค่ะ แล้วกระดกหัวเข่านะคะ ขึ้นลงนะคะ แบบนี้ประมาณ 10 รอบก็ได้ค่ะ แต่ว่ามือต้องเกี่ยวเท้าไว้นะคะ อาจจะดูใหม่นะ เท้าซ้ายนะคะ เอามือจับเท้าซ้ายตรงปลายเท้าไว้เลยค่ะ แล้วกระดกหัวเข่าให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ มันจะสปริงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะ แล้วก็คลายค่ะ งอเข่าขวานะคะ กอดเข่าเข้ามาหายใจเข้าเตะขาซ้ายยกขึ้น และหายใจออกค่ะ ค่อยๆเตะขาลงมา ไม่แตะพื้นค่ะ ขอแบบนี้ประมาณ 5 รอบนะคะ หายใจเข้ายกค่ะ และหายใจออกค่อยๆลดลงนะคะ หายใจเข้ายกขึ้น และหายใจออกค่ะลดลง ครั้งสุดท้ายนะ แล้วค่อยๆลดขาลงค่ะ เปลี่ยนข้างเลย เดี๋ยวเราจะงอเข่าด้านซ้ายนะคะ เอามือกอดเข่าหายใจเข้ายกขาเตะขึ้นมาค่ะ ให้ลอยจากเสื่อ แล้วหายใจออกค่ะ วาดขาเตะลงมาไม่แตะพื้นนะคะ 5 รอบนะคะ แบบนี้นะคะ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกลดลง ค่อยๆนะคะ หายใจเข้ายกค่ะ และหายใจออกวาดขาลงมา ครั้งหนึ่งค่ะ ยกขาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะ เตะขาวาดลงไปค่ะ แล้วค่อยๆนะคะ คลายขาด้านซ้ายลงมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆพลิกตัวนอนคว่ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบริหารหลังกันบ้างเนาะ มือกดพื้นใต้ไหล่นะคะ ม้วนไหล่ไปด้านหลังนิดนึงนะคะ เวลาทำท่านี้ดันตัวขึ้นมาหายใจเข้าโคบราค่ะ งอศอกไว้ค่ะ และหายใจออกค่ะ ค่อยๆวางหน้าผากลงนะคะ เปิดปลายเท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ อีก2รอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆดันตัวเองขึ้นมา ยืดแขนให้เยอะกว่าเดิมนิดนึงค่ะ เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยพอค่ะ แล้วค่อยๆลดตัวลงนะคะ อีกรอบนึงค่ะม้วนไหล่ไปด้านหลังนิดนึง หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเหยียดแขนขึ้นเลยค่ะ Upward facing dog เงยหน้ามองขึ้นบนเพดาน และหายใจออก Child Pose นะคะ ปลายเท้าชิดกันเปิดเข่ากว้างๆนะคะ แล้ววางหน้าผากลงค่ะ ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายหลังล่างกระเบนเหน็บนะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ หายใจสบายๆ เข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ พยายามปรับลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนิดนึง เสร็จแล้วค่อยๆยกหน้าผากค่ะ พร้อมกับเคลื่อนตัวมาด้านหน้าด้วยการหย่อนสะโพกอกหน้าผากลงมาเป็นท่านอนคว่ำนะคะ เอามือกดพื้นข้างลำตัวนะคะ คว่ำฝ่ามือลงไปค่ะ ปลายนิ้วมือเนี่ยหันไปทางเท้าเรานะคะ ปลายเท้าเลยนะ เดี๋ยวหายใจเข้าเรายกแต่ช่วงอกขึ้นมายกแขนขึ้นนะคะ ปลายเท้าอยู่ที่พื้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วลดลงนะคะ ลองอีกนะ ปลายเท้าอยู่ที่พื้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกแขนให้ลอยก่อน แล้วยกช่วงตัวนะคะ ช่วงบนขึ้นมาค่ะ ลง ขยับเท้าชิดกันนะคะ ทีนี้เอาปลายเท้าชิดนะ เดี๋ยวเราจะยกขาขึ้นมาด้วยนะคะ พร้อมกับหนีบต้นขา ยกแขนยกอกให้ลอยค่ะ แล้วก็ลดตัวลงนะคะ เอามือดันพื้นใต้ไหล่อีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้า up dog ค่ะ เงยหน้าขึ้นช้าๆ และหายใจออกค่ะ เท้าชิดเข่าชิดเลยค่ะ คราวนี้เป็น Child Pose นะคะ แบบ ปลายเท้าชิดเข่าชิดนะคะ ถ้ารู้สึกทำแล้วไม่สบาย ก็เปิดหัวเข่าได้นะคะ ไม่เป็นไร เปิดให้เข่ากว้างแล้วค่อยหมอบเป็นท่า Child Pose ก็ได้ค่ะ ผ่อนคลายช่วงหลังนะคะ ใช้ลมหายใจช่วยนะคะ เข้าลึกๆออกยาวๆนะคะ แล้วค่อยๆค่ะ พลิกตัวนอนหงายเลยค่ะ วันนี้เราจะฝึกแต่ท่านอนนะคะ อย่างที่บอกนะคะ sequence นี้เหมาะสำหรับคนที่รู้สึก วันไหนที่ไม่อยากฝึกหนักๆ ไม่อยากฝึกท่ายืนหรือท่านั่งก็มาฝึก sequence นี้ได้นะคะนอนกอดเข่าเลยค่ะ rock side to side นะคะ ขยับนวดกลิ้งซ้ายขวานะคะ เป็นการมัสซาจนะคะ แล้วก็เขม่าท้องยกศีรษะขึ้นมาค่ะ กอดเข่าให้เหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไร เป็นลูกบอลเลยเนาะ กอดให้แน่นๆ ยกขาขึ้นนะคะ มืออ้อมไปจับใต้ขาด้านหลัง แล้วยกศีรษะขึ้น กดขาเข้ามาอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยๆลดขาลงช้าๆค่ะ ทีนี้นะคะ ชันเข่าขึ้นมาให้ข้อเท้าขวาอยู่เหนือหัวเข่าด้านซ้ายค่ะ มือนะคะ มือขวาสอดเข้าไปตรงช่องสามเหลี่ยมตรงกลาง แล้วมือซ้ายเนี่ย อ้อมไปจับด้านข้างค่ะ กอดเข่าเข้ามานะคะ จะรู้สึกยืดนะคะ ที่สลักเพชรนะคะ ท่านี้ท่าสนเข็มนะคะ เวลานอนปรับคอให้ดีนะคะ คางไม่ยืดขึ้นด้านบนเนาะ แล้วค่อยๆเหยียดขาค่ะ เอามืออ้อมไปจับขาด้านหลังค่ะ แล้วค่อยๆกดขาเข้ามาให้ใกล้ตัวเท่าที่ไหวนะคะ หายใจไว้นะ หายใจสบายๆเลยค่ะท่านี้ แล้วค่อยๆนะคะ ลดขาลงค่ะ แล้วไปท่าทวิสต์เลยค่ะ ขาเรายังพันกันอยู่นะคะ ขาขวาอยู่ด้านบนนะคะ บิดตัวไปทางด้านซ้าย หันหน้าไปมองที่ปลายนิ้วมือด้านขวานะคะ ระหว่างค้างท่าก็หายใจปกติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หายใจเข้ากลับตรงกลางค่ะ หายใจออกนะคะ คลายท่าเปลี่ยนข้างเลย เอาขาข้อเท้าซ้ายนะคะ มาอยู่ที่เหนือหัวเข่าด้านขวาค่ะ มืออ้อมไปจับนะคะ กอดเลย กอดตรงหน้าแข้งก็ได้นะคะ แล้วก็กดขาเข้ามานะ จะรู้สึกยืดบริเวณสลักเพชรนะคะ หายใจนะคะ เข้าออกลึกๆเลยค่ะ ค้างท่าไว้นิดเดียวพอค่ะ ไม่นานนะ ค่อยๆยกขาขึ้นนะคะ แล้วมืออ้อมไปจับด้านหลังของขาตรงไหนก็ได้ตรงน่องก็ได้นะคะ ถ้าไม่ถึงกันเนาะ แล้วค่อยๆกดขาเข้ามาให้ใกล้ตัวนะคะ จะรู้สึกยืดๆหน่อยนะ หายใจช่วยนะคะ ลึกๆยาวๆ คลายท่าเป็นทวิสต์นะคะ เข่าซ้ายนะคะ พันอยู่ด้านบน บิดมาทางด้านขวา หันหน้าไปมองที่ปลายนิ้วมือด้านซ้ายนะคะ ระหว่างค้างท่านี้หายใจสบายๆนะคะ เอามือกดเข่าลงมาได้นะคะ หัวไหล่อย่าให้มันลอยเยอะขึ้นมาเยอะมากไปนะคะ ด้านขวาเนาะ บิดกลับตรงกลางค่ะ และค่อยๆคลายท่านะคะ เสร็จแล้วค่อยๆงอเข่าทั้งสองข้างนะคะ มือกดเท้ากางเข่าออกเยอะๆค่ะ Happy Baby เลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งโยกไปโยกมานะคะ กดให้หลังล่างนะคะ เบียดลงไปที่เสื่อก่อนนะคะ ยืดข้อต่อนิดนึงนะ แล้วค่อยๆค่ะ ทีนี้ให้ rock side to side ได้แล้ว เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ เบาๆเนาะ เป็นการนวดนะคะ ตรงช่วงกระเบนเหน็บกับหลังล่างของเรานะคะ แล้วถ้าไหวนะ อันนี้สำหรับคนที่ไหวค่ะ ค่อยๆนะคะ เหยียดขาออก มือกดขาลงมานิดนึงนะคะ ยืดๆหน่อยนะ หุบขาเข้ามาค่ะ แล้วค่อยๆกดเข้าหาตัวอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องยกศีรษะนะคะ แล้วค่อยๆค่ะ ลดขาลงเลยค่ะ งอเข่าเลย อ้าว ทีนี้ เข่าชิดกัน เปิดปลายเท้ากว้างประมาณเสือเหมือนตอนที่เราเริ่มฝึกท่าแรกเลยค่ะ มือซ้ายอยู่ที่หัวใจ มือขวาอยู่บนสะดือค่ะ หลับตานะคะ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ผ่อนคลายร่างกายเลยนะคะ อยู่ในช่วงคูลดาวน์นะคะ ลองสังเกตร่างกายนะคะ วันนี้ว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลายความคิดออกนะคะ ไม่คิดเรื่องอื่นเลย อยู่กับลมหายใจนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่พร้อมนะคะ ค่อยๆค่ะ คลายนะคะ ยืดขาออกนะคะ เปิดฝ่ามือหงายขึ้นข้างลำตัวนะคะ แล้วเข้าสู่ท่าศพนะคะ เป็นท่าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวลาล่าจะลาเพื่อนๆไป ท่านี้เนาะวันนี้นะ แล้วถ้าคนไหนดูวิดีโอลาล่าอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจคอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ